สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอก Crinum Hannibal's Dwarf นะคะ นี่ ถ้าเพื่อนๆที่เคยเห็นตามเว็บต่างประเทศนะ ที่เป็นแบบว่าดอกแบบนี้ที่แบบเป็นทุ่งๆเลยเนาะเขาปลูกแบบว่ากลางแจ้งนะ แล้วก็รอเขาเรียกว่าอะไรนะ หิมะละลายเนาะแล้วก็จะมีแบบดอกไม้ที่แทงขึ้นมาเยอะๆ ก็คืออันนี้เลย อันนี้เลยนะ นี่แบบนี้ เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจนะคะนำไปปลูกบ้างก็แบ่งขายให้ได้นะคะ หัวละ100 บาทค่ะ นี่แบบนี้นะคะ หัวละ100นี่เป็นหัวขนาดออกดอกนะคะ ดูก่อน นี่หัวประมาณนี้นะคะ นี่สวยหวานมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นพลับพลึงที่เป็นไม้นอกนะคะ ที่เลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็แตกหน่อเก่ง ดูสิที่บ้านเนี่ยเลี้ยงไว้พอแยกกระถางไว้เดี๋ยวก็มีหน่อนะคะ ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้ทักกันเข้ามานะคะ ที่ Line @yung ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย